คุณรู้ไหม ประเทศไทยเคยร้อนสูงสุดถึง 44.6 องศา รับมือกับอากาศร้อนด้วย 5 เทคนิคการเลือกบ้านที่ช่วยให้คุณรู้สึกสบาย ไม่ร้อนแน่นอน ข้อ 1 ทิศของบ้าน ถ้าเราอยากให้บ้านเย็นสบาย แม้ในช่วงอากาศร้อนจัด ลองเริ่มต้นจากการวางแผนการออกแบบบ้านให้ตั้งตามแนวทิศเหนือใต้ นี่ทำให้บ้านเราเย็นสบายแน่นอน 2. วัสดุผนังและหลังคาช่วยกันความร้อนแล้วยังกักเก็บอากาศเย็นไว้ในบ้านด้วย 3. การเลือกสีของบ้าน สีอ่อนของบ้านทั้งผนังและหลังคา ช่วยให้คุณสามารถสะท้อนความร้อนออกไปได้เยอะที่สุด 4. การรับมือจากแสงแดดโดยตรง แสงแดดในเมืองไทยจะอ้อมจากทางทิศใต้ในช่วงที่อากาศร้อนจัด ทิศใต้และทิศตะวันตกจึงเป็นทิศที่ร้อนที่สุด ดังนั้นจึงควรมีการป้องกันแสงแดดในทิศดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ระแนง ชายคา หรือว่าวางฟังก์ชันที่ไม่ได้ใช้งานประจำเพื่อป้องกันการรับแสงแดดโดยตรงนั่นเอง ข้อ 5 มีการหมุนเวียนอากาศที่ดี การเลือกบ้านที่ให้คุณสามารถสัมผัสถึงระบบการหมุนเวียนอากาศที่ดี เปิดโอกาสให้ลมสะอาดผ่านเข้ามาจากทางทิศทางที่เหมาะสม และอย่าวางสิ่งของต่างๆ ขวางทิศทางลม หากคุณได้บ้านที่อยู่สบาย จากเทคนิคการเลือก 5 ข้อนี้ รับรองได้ว่าร้อนแค่ไหนก็สู้ไหวแน่นอน